แล้วนะ
แล้วปกติคุณมีนิชคุณชอบชอบทานอะไรฮะของอาหารจีนใช่
อาหารจีนเหรอฮะโอ้โห อาหารจีนชอบบะหมี่อะไรเงี้ย
ผมก็ชอบพวกอะไรพวกติ่มซำอะไรพวกเนี้ยติ่มซำกระเพาะปลาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตลาดจีน
ติ่มซำอ่าติ่มซำ
หุย เกาคางหมี
ใช่ครับก็ก่อนเราไปของกินเรามาแวะแบบจุดถ่ายรูปก่อน
ใช่จุดนี้แบบเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือครอบครัวมาถ่ายรูปได้นะฮะตรงนี้น่ารักมากๆหมีตัวใหญ่มากใส่แว่นด้วย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ตอนนี้คือหิวมากหิวแบบสุดๆตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> อันนี้นะฮะเป็นหมูกรอบชาชูนะนี้
ทางร้านเขาบอกเป็น signature ของร้านนี้เลยนะฮะ
ว้าว
โอ้โห
โอ้โห ครับ
<laughs> จิ้มนี้ อืม
อร่อยอ่ะ <laughs> หนังกรอบเนื้อนุ่มกรอบนุ่มกรอบแบบกัดละกัดละแตกเลยใช่
ใช่กรอบกรอบแบบนุ่มมาก ฮะ
แล้วก็เนื้อแบบหมักมาอร่อยมากอะไม่รู้สูตรอะไรเหมือนกันแต่อร่อยมาก อืม
อยากอยู่ร้านนี้นาน
ครับเดี๋ยวเราจะไปลุยของคาวต่อนะครับกับ
ๆหอมมาก
ต้องเป่าอะนะครับไม่งั้นเข้าไปแบบว่า
<laughs> อืม
เออคืออร่อย
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
<laughs>
ไม่เล่นมุกไม่เล่นมุก ยังไง อร่อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปปรุง
ไม่เผ็ดกินเผ็ดได้ จักหน่อยจักหน่อย จุจุ เราไปเติมความแซ่บซีซาร์มาแล้วนะฮะ
ใช่ฮะมาซื้ออาหารกิน
คืออาหารที่นี่ก็มีที่นั่งเต็มเลยนะฮะก็สามารถนั่งได้นะเดี๋ยวเรานั่งกินกันดีกว่า
เนี่ยเราไปนั่ง
เรานั่งกินกันแบบชิลๆเลย
อ่ะนั่งพื้น อ๋อไม่ใช่ชิวเกิน
เออชิลเกินนะนะชิลเกิน
ร่วมสาบานนะ
กระเพาะปลาร่วมสาบานจริง
อือหือ
กระเพาะปลาแบบ ไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวก็ได้แค่เอาแบบเพดานแบบ แค่นี้เออ
จริงเหรอ กลืนเลยได้ปะ ปิงอิ่มยัง
ยังอ่ะ
โอ้ เรามีร้านกันต่อไปต่อดิ
ไปต่อปะ ผมขออันนี้คำหนึ่งอ่ะ
โอ้ เรามีร้านกันต่อไปต่อดิ
ไปต่อปะ ผมขออันนี้คำหนึ่ง
ขออีกคำหนึ่ง ไปฮะเราไปร้านต่อไปกัน
นี่นี่ร้านต่อไป เฮียหมูสะเต๊ะนะฮะอุ้ยอันนี้เขาเตรียมมาให้เราแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่
เฮียหมุน
จนเสร็จกิน
อือหือ อร่อยอ่ะ หมูเต๊ะอร่อย
มันต้องกินกับบ๊ะจ่างประภาสีเดี๋ยวผมไปซื้อก่อนนะ
ได้
ที่ซอยหมูเต๊ะต่อได้เลย
ได้เดี๋ยวกินรอ
คือตอนนั้นมีตอนหนึ่งที่แบบปีไหมแล้วพี่มีนก็แบบ ถามว่าเอ้าไม่กินหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่มีนก็แบบจัดหมดเลย บะจ่างอร่อยบะจ่างประภาสีนะคือเขาจะมีแบบเป็นแบบ portion เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
แบบกินง่ายพอดีคำ
แบบกินได้ง่ายด้วยใช่ก็แบบแกะแกะแกะปุ๊บแล้วก็ใส่ปากเลยนะ
ใช่ครับหิวน้ำอ่ะ
อืมหิวน้ำ ได้ไปหาร้านน้ำกันปะ
มีแบบขมแล้วก็มีแบบขมน้อยด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีเก๊กฮวยแล้วก็มีแบบ Slurpee ด้วย
ใช่นี่ผมเป็น
นี่แบบเป็น Slurpee
นี่ผมเพิ่งสั่งแบบเก๊กฮวย เก๊กฮวยหิมะแปดเซียนครับแบบ Slurpee เฮ้ยขออีกทีนึงเมื่อกี้น้ำหยดอีกแล้วเอาอีก
โอ้
<laughs>
ขมมากครับคือตอนกินเข้าไปแรกๆอะไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนเนี้ยขมมาก
ปลายปลายใช่ป่ะแต่ปลายปลาย
ขมแบบขมคอตอนเนี้ย
เนี่ยปีนี้กินง่ายครับอร่อยมาก
ขอขอขอชิม อร่อยมากอะเก๊กฮวยอะอันนี้
<laughs> ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปให้
นี่นะเดี๋ยวเราไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
โอ
เออโห
้ ใครครับเนี่ย
นี่คือเขาเขาแต่งชุดมาเข้าธีมที่สุดแล้วอันนี้ของฝากมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือไม่มีอะไรมากครับเรามาเอาอั่งเปาครับผม
ใครครับเนี่ย ให้ให้ให้
อ่าให้ อ่าให้
ให้ให้
อ่าเป็นเด็กดีนะ
เอ้ยในนี้มีตังค์หรือเปล่า
ทำไม
<laughs>
เดี๋ยวเงินอ่ะเดี๋ยวขอจากน้องให้ชามแทน
อันนี้ role player
ไม่ เวลาเราเวลาแบบผู้ใหญ่ให้เราต้องแบบซินเจียยู่อ
role play role play จริงีใจไม่รู้ไม่ใช่คนจีน
ซินนี้หัวใช้
อ่า
อังเปาตัวตัวไก
ดีนะ เป็นเด็กดีนะ
เขาให้บีบลงไป
เราจะบีบส้มลงไปในเจลลี่นะฮะ โอ
โอ้้ นี่กระเด้งกระเด้งกระเด้งอย่างเงี้ยฮะ <laughs> อุ้ย
โหจุยซี่มาก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่นะฮะ
ดูดูไอเนื้อมันเหมือนเนื้อส้มเลยเจลลี่เนื้อส้ม
ใช่เนื้อมันเนื้อส้มเลยอุ้ย <laughs> อยู่ฝั่งนี้
จัง
ใช่
อืมจุยซี่มากมันจะเป็นเจลลี่แบบ
กระดึกกระดึกในปาก
ใช่บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่
ใช่ drip สังขยา drip ชาไทยแล้วก็นมข้นนมข้นอ่า
แล้วก็
นี่บรรยากาศนะครับนี่
นี่
ปีเกิดปีอะไรนะ
ไอ้ ปีลิง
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 ไม่แปลกใจเลย <laughs> ปีนี้คือปีกระต่ายคือปีพี่นะพี่เกิดปีกระต่าย
ใช่ ปีนี้ปีกระต่ายของเขานะฮะ
กระตุยดูดิโค โอ
โอ้้สวยมากเลยเนาะ
สวยมาก
ก็หลังจากที่เราไปกินอิ่มกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาถ่ายรูปจุดไฮไลท์นะครับที่เซ็นทรัลคอร์ทนะครับ
ก็จะเป็นโซนอ่า The Power of Eight Rabbit Photo Spot นะครับผมก็จะเป็นโซนแบบไทย
ตรงนี้เลย แล้วเราจะ
อ่าลองอ่ามุมนี้ก่อน